คุณอาจจะกำลังโดน Hack บัญชีอยู่แหละครับ และที่สำคัญคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังยื่นรหัสของคุณไปให้กับคนที่ต้องการจะหลอกคุณอยู่ ผมพูดอะไรของผมเนี่ยฮะ ใครมันจะไปยื่นรหัสได้ มันเคยเกิดขึ้นจริงๆ และมันเกิดขึ้นเป็นประจำ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ง่ายแล้วล่ะครับ สวัสดีครับผมพลครับ และนี่คือ SaySci ครับอย่างที่ผมเกริ่นไปวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการโดน Hack บัญชีไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี หรือ YouTube แต่ตรงนี้จะพูดว่า Hack จริงๆไหมมันก็ไม่เชิงแหละครับ เพราะว่าบางทีครับเราเป็นคนที่หยิบยื่นข้อมูล หยิบยื่นรหัสผ่าน หยิบยื่น username ให้กับคนที่ต้องการจะเข้าระบบเราโดยที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ ฟังแล้วมันดูย้อนแย้งนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากจะให้รหัสใครอยู่แล้ว แต่นั่นแปลว่าคุณกำลังโดนหลอกอยู่นั่นเองเลยครับ วันนี้ครับจะมาสรุปให้และท้ายคลิปเราจะบอกวิธีการป้องกัน เพราะฉะนั้นฟังยาวๆให้จบนะครับ มันไม่น่าเบื่อมันน่าตื่นเต้นมากๆ สัญญาฟังให้จบคลิปนะครับ เอาล่ะที่ผมบอกว่าโดนหลอกโดน Hack โดนอะไรตรงนี้มันคือสิ่งที่เรียกว่า phishing แหละครับ ซึ่ง phishing ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าตกปลา แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้สะกดด้วย F I S H I N G มันคือ P H I S H I N G ครับ ตรงนี้เนี่ย phishing ตัวนี้มันแปลว่าเหมือนก็โดนตกปลาอยู่แล้วครับ เราเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยที่กำลังจะโดนเบ็ดตกปลาเกี่ยวขึ้นไป แต่ว่าเหยื่อตรงนี้มันคืออะไรล่ะครับ เหยื่อของการตกปลาที่ทำให้เราเนี่ยติดกับติดเบ็ดตรงนี้เนี่ยมันคือข้อความที่ถูกส่งมาหาคุณมันจะเป็นข้อความทาง Messenger แอปส่งข้อความต่างๆ อีเมล หรือบางทีก็อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผมบอกได้เลยว่าน่าตื่นเต้นมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันครับ ช่วยหน่อยนะครับ กดติดตาม subscribe ข้างล่างตรงนี้จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ผมและรายการอื่นๆ สนุกๆ อีกเยอะแยะเลย เพราะว่า YouTube บอกว่าคนที่ติดตามผมเนี่ยน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับคนดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดก็ฝากกดกันหน่อยนะครับ จินตนาการภาพนะครับว่าเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เราหรือใครก็แล้วแต่กำลังเล่นคอมพิวเตอร์กันอย่างสนุกสนานเปิด Facebook เล่น ไอ จี เล่น YouTube ทันใดนั้นเองครับ มีข้อความเด้งขึ้นมาตึดึงแล้วบอกว่าระวังครับ account ของคุณกำลังจะถูกปิดลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องกดเข้าไปในลิงก์นี้ภายใน สามสิบ วันไม่ฉะนั้น account จะถูกปิด เฮ้ย อะไรอะ account จะถูกปิดอะไรอะทันใดนั้นเองด้วยความกลัวที่เกิดขึ้นครับ เขาบอกว่าอะไรถ้าคุณไม่อยากจะโดนปิดบัญชีตรงนี้ ให้กดเข้าไปที่ลิงก์นี้ กดทันทีครับ เรียบร้อยครับ ปลาน้อยอย่างพวกเรากินเหยื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะการกดเข้าไปในลิงก์นี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลต่างๆ เช่นโปรแกรมมัลแวร์ต่างๆนะครับ ไวรัสที่เรารู้จักกันดี หรือบางทีครับกดเข้าไปในลิงก์แล้วเนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยอาจจะเหมือนกับการล็อกอินในโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook ไอ จี Twitter YouTube ต้องล็อกอินใช่ไหมโอเค พิมพ์ username พิมพ์ password เข้าไป เรียบร้อยครับ การกดเข้าไปมันไม่ได้เป็นการล็อกอินแต่อย่างใดครับ มันเป็นการหยิบยื่นรหัสผ่านและ username ให้กับคนที่ต้องการจะหลอกเรา หรือบางทีครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน การจ่ายตังการซื้อของ แล้วพอกดเข้าไปในลิงก์ให้ใส่อะไรครับ เลขบัตรเครดิต น่ากลัวเข้าไปอีก เพราะว่าตอนนี้เลขบัตรเครดิต เลขหลังบัตรเครดิต หรือแม้กระทั่งวันหมดอายุของบัตรเนี่ย เรากำลังยื่นบัตรเครดิตทั้งใบให้กับคนที่ต้องการจะหลอกเราอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า social engineering ครับ มันเป็นการหลอกที่ทำให้คนเนี่ยตายใจนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ผมเองก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกัน ตอนนั้นผมเด็กมากแล้วก็เป็น Account เกมครับ เขาบอกว่าเราจะได้เงินในเกมเพิ่มนะ ขอแค่ว่าคุณคลิกลิงก์นี้ด้วยความโลภครับ กดเข้าไป หน้าจอที่มันกดเข้าไปเนี่ยมันเป็นหน้าที่เหมือนกับเกมตรงนั้นเลย มันเป็นหน้าล็อกอินเลยครับ ผมก็พิมพ์ username password เข้าไป ทำไมล็อกอินไม่ได้ก็ว่าถูกแล้ว ถอยกลับมา เฮ้ย ชื่อเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ชื่อเกมตรงนั้นเนี่ย มันไม่เหมือนกับของที่ผมเข้าอยู่ทุกวัน เอาแล้วไง เรากำลังล็อกอินเข้าเว็บอะไรอยู่เนี่ย สามวันต่อมาผมเข้า Account ผมไม่ได้ครับ เพราะว่า username กับ password ของผมโดนเอาไปแล้ว โชคดีที่ของผมเป็นแค่ Account เกม แล้วมันก็เป็นบทเรียนสำคัญเลย ที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกกลัวกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับผม แต่ว่าหลังจากนั้นมาผมก็ได้รับความรู้มากขึ้นนะครับ ก็เลยจะไม่โดนแบบนี้ คำถามต่อไปคือแล้วเราจะป้องกันเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ วิธีการป้องกันอย่างแรกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยจริงๆครับ นั่นก็คือการสังเกตอ่าการสังเกตเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าเราต้องเริ่มต้นสังเกตตั้งแต่ข้อความที่ส่งมาหาเราแล้วครับ มันจะมี keyword หรือสิ่งสำคัญสำคัญหลายๆอย่างที่จะบอกว่าตรงนี้เป็น phishing หรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าเป็นอีเมลก็ดูชื่ออีเมลที่ถูกส่งมาครับ ว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่านะฮะ หรือแม้กระทั่งบางทีถ้าเป็นข้อความก็ต้องดูว่า Account ที่ส่งข้อความมาหาเราน่ะ มันใช่ของจริงหรือเปล่า หรือหนักไปกว่านั้นครับ ดูว่าเว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้ถ้าเขาจะแจ้งเตือนเราเขาจะส่งมาทางข้อความนี้ หรือทางอีเมลนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องสังเกตดีๆครับ ชื่อของอีเมลเขาอาจจะหลอกเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือ โดยสลับตัวอักษรตัว A กับตัว E สลับกัน หรือบางทีใช้ตัว I กับตัว L สลับกัน บางทีเพิ่มสระเข้าไปหนึ่งตัว และเราไม่ทันสังเกต ก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไปดูตรงนี้ก่อน คราวนี้ครับขั้นตอนต่อไปดูชื่อผู้ส่งบางทีเราอาจจะหลุดให้ไปดูที่ข้อความครับ ข้อความที่ถูกส่งมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับ จะมีในเรื่องของสิ่งที่ดีเกินจริง หรืออะไรที่เป็นความเร่งด่วน ความน่ากลัว ความที่เราจะต้องเสียผลประโยชน์ หรือบางทีเราอาจจะได้ผลประโยชน์มากๆ เช่น ได้รับรางวัล เช่นได้รับนู่นนี่นั่น ซึ่งตรงนั้นเองครับมันจะกระตุ้นความต้องการหรือความกลัวที่ทำให้เราต้องกดลิงก์ที่เขาส่งมาให้ หรือทำตามที่เขาบอก ส่งข้อมูลไปให้ตามที่เขาบอกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วย และมันจะมาในหลายรูปแบบเลย บางทีมาเป็นเรื่องของพัสดุที่กำลังจะส่งให้ บางทีเรื่องของการเงิน บางทีอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเรื่องของบัญชีโซเชียลมีเดียที่กำลังจะถูกปิด หรือบางทีเป็นเรื่องของรางวัลที่ได้จากนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ต้องลองดูดีๆครับ ถ้าหากว่าเรายังหลุด step ของข้อความไป ยังมี step ต่อไปครับ นั่นก็คือเรื่องของลิงก์ที่เขาส่งมา ก่อนที่จะกดลิงก์อะไรก็ตามที่มีคนส่งมาให้ ต้องดูก่อนครับว่าลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ ดับเบิลยู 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 จุด จุด ตรงนี้ slash ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า บางที Facebook อาจจะสลับตัว A ตัว E ครับผม YouTube สะกดผิดมีเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ครับมันมาได้ในหลายรูปแบบเลย ผมไม่สามารถพูดได้หมด เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระวังดีๆนะครับเอาล่ะนี่เป็นวิธีการสังเกตเบื้องต้นครับผมแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือห้ามกดลิงก์ตราบใดที่เราไม่ได้มั่นใจจริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีการกดลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะโดนเรื่องของไวรัส หรือการเรียกค่าไถ่คอมพิวเตอร์ ซึ่งการเรียกค่าไถ่คอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ และผมจะพูดในคลิปต่อไป ต่อไป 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 ผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคลิปไหนนะฮะ แต่ว่าวันนี้ครับก็หวังว่าจะเข้าใจเรื่องของ Phishing มากขึ้น ผมใช้คำว่า hack เพื่อให้แบบเข้าใจกันง่ายๆเฉยๆนะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ hack โดยการพิมพ์โค้ดเพื่อเข้ามาในบัญชีเรา แต่มันคือการ Phishing Social Engineering การที่การที่เราโดนหลอกและหยิบยื่นรหัสไปให้กับคนที่ต้องการจะหลอกเราเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หวังว่าจะได้รับข้อมูลเป็นอย่างเต็มที่ และจะไม่โดนหลอกกันหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วครับ และถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้เลยครับ และดูสองคลิปนี้ครับ ข้างบนคือรายการของเราทั้งหมดเลยเป็น playlist และข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดู จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ